สวัสดีทุกคนเนาะพบกับซองเบาคําพาเที่ยวชาแนลสินเก่าสินเคยทุกคนคลิปนี้ประคําพาทุกคนมาเลาะเบิงเขตบ้านนาแพงเนาะไปเขตทางงอนกับสุเวียงจันทร์ตววิดีโอนี่ก็บโกเกียรทุกคนแต่เอามาเป็นภาพเปิดคลิปจุซึเนาะตัววิดีโอภาพบินโดนนี่ก็อยู่ที่เมืองลองแจ้งแข่งใสสมบูรณ์ทุกคน ลองแจ้งก็เป็นเมืองหนึ่งที่มีสนามบินเนะเป็นเมืองน้อยๆอยู่กลางภูเขากํมขว่แมนสันผู้มอกและเนินสกายไล์เกิดมีประวัติศาสตร์การต่อสู้ที่ยาวนานทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปเบ่งบรรยากาศที่บ้านนาแพงเลยตามสายทางกับส่เบียงจันท์ติดตามทุกคนไปติดตามเขตบ้านนาแพงทุกคน บ้านหนึ่งที่สวยงามเนาะใหญ่ใหญ่หลายเขตเนี่ยบ้านนาแพงก็จ,จะตั้งยุ่มบองโทรคมอ่าแข่งเป้งจันทุกคนนี่กระแมนรถรถรถจอด,อด,อด,อดจอน้ำบดาลเนาะแกตู้ลม,มแกหัวเจาะขุมหนึ่งกับสีประมาณเท่าไหร่ สองสามล้านเลยทุกคนแต่กี่ล้านห้าล้านสองอขุมนึงแต่ปัจจุบันนี้บอได้แล้วเนาะราคาเครื่องราคานะ้ำมุกน้ำมันขึ้นซาบอกขาเห็นพี่น้องไปเจาะเลยเนาะพี่นอ้องเ่นจ้างคนมาเจาะนะคันขิดในเมืองก,ก็ประมาณสองล้านสามล้านคันบนอลไหนมันยากเลยก็เป็นสิบล้านพูดแล้วเนาะเจาะแบบฮับประกันนะนะนะประกันสองสามปีใช่ไหมน,ะนำบกขาดหลอเจาะหลอด ฝังทอฝั่งเลยเลือกขวดในทางเขาบัดนาแพงบัดบ้ดนาบนาแพงบนานาแพงในปัจจุบัน ไปไนขี่กับประมาณซาปายกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยคนไปไวบ่ได้เนาะเพราะว่ารถบรรทุกนัก,กันนะฮะไปไวบ่ไ,วบได้ าแพ่งกับสีมีวัดพระโคทุกคนวัดพญานาโคบอก,ยยนนกเป็นว่าเออจะเป็นวัดหนึ่งที่สวยงามเหมือนกันเนาะมีอารามโบสถ์ที่มาสูงงามตะการตา เรื่อยๆเนาะทางเรงเริ่มบุหรีจอียิปต์เนี่ยที่คุณกระไรเนี่ยหลงคิดมาทางจะดีนะเราลอยมาพัดโอ้ยคุมเป็นคุ้มเนาะเช็ดหน้าแพงใน,นเขีรเด้อเนาะหน้าแพงนะ ต้อนกันอากาศฮอนไลายเนาะขอพักกล้องกันไปซื้อข้าวลาบอยู่ที่บ้านให้พางอนทุกคนเจ้าเก่าเนาะลูกแม,ม่เสร็จแล้วขนมอะไรกัแม่ขนมทงอะไรก็ ก็คือย่างป่านั่นไปดิอา้าวปลาตายวะย่า,ามนี้เป็นอย่างมันห้อนจังไงอืมป่ามันซอกเนาะ ย่างปลานินพ้อทุกคนกันเนี่ยโอ้ตัวใหญ่เอ,อื้อ,อเรียบร้อยเนาะใส่ประเพทยอย่างเรียบร้อยออนี่ข้าวลาดมันนะยังพันได้ข้าไปบ้าง เราแวะซื้อข้าวหลามมาทุกคนในเพ่นปอกอยู่เนาะนี่ปอกเข่าเดี๋ยวนี้มื่นหนึ่งสองแสนทุกคนบ่ได้ถือเลยเนาะเข่ายากมากแพงกว่าส่วงนี้น,นี่หลังคานี่ก็ควันเต็มเลยเนาะ รถเข้าเมืองหลายเุกคนช่วงนี้เวล,ลาประมาณสองโมงครึ่งทุกคนนี่ปุกมันต้นเนาะข้างหลังเพื่อนเนี่ย ข้าเท่าไรก็อกพามาซีบเล็กน้อยดูแป้นปะโอเคปะเอาผายเอาแน่หนึ่งข้าวสาวข้าวลามสาวเริ่มต้นสาวซีบทุกคนแล้วแต่น้อยใหญ่ ้สาขาเพื่อนหลายทุกคนแลนหิวหา <จะ S 1> อย่างนี้นะโอ้ยไม่อย่างแบบนี้โอ้ยเจาะแล้วแหล่ะไฮไซน์แล้วนี่นะฮ้าวตีบังสิบ์ห่าหวใช่ไหมอืม ของแท้ทุกคนขาวเ่อัน้่อ้มะพร้าว,าาาวขากนะักเนาะหอมดีอ่ะเดี๋ยวซื้อเครื่องนึงมาสิกับทนะุกคนอากาศฮ้อนไรประเทศทางงอนในปัจจุบันนี่อน้ทเนาทุกคนเนาะหลังจากกินข้าวหลามเรียบร้อยแล้วก็เลาะต่อเนาะ คิดจะไหนได,ไดนะ้เนาะแนวฮขาเกิดมาละนี่เป็นหัวนี่เป็นโรงงานโคคาโคลา่าบอร์ติ้งลาวดว้วยกันก็เป็นบอลผลิตเ,เครื่องดื่มเนาะเครื่องดื่มประเภทโคก้กต่างๆอยู่ห้างจากขวบ ทางงอนีประมาณห้าลักทุกคนตัดภาพมาไก่เติอเอะอากาศฮ้อนโพถ่ายบ่ได้มันที่ฝุ่นแน่ทุกคนบอนเดี๋ยวเบ้นฝุ่นเราจึงสีได้ถ่ายทุกคนได้เบิงคือประมาณนี้แล้ว ็นนี่ก็จะเป็นก่อนเข่าสู่ขวัวบ้านในทางอ่อนทุกคนสิ่มีต้นไพอยี่คนปลูกตามชายทางนี่เนาะไข่เป็ดแต่หนึ่งแปดสิบห้าเจ็ดเซฟไข่ไก่แต่หนึ่งห้าสิบห้าหกเิบคือว่าราคาลงน้อยหนึ่งล้วนราคาลงน้อยหนึ่งส่วนบ้านให้แคมเงื่อง ฝนกรบปรตตุตกทุกคนอ่าตกว่างสามสี่มื้อก่อนเนาะแล้วก็เงียบเลยเทศให้อากาศนี่กลับมาฮ้อนคือเก่าเนาะตกมืดอะพิดแล้วแดดทั้กะกระเพาะเย็นนี่เนี่ยยอะเนาะแต่ว่าตกกระทิมซ่วงมาสามสี่มือ้อน,นี่ก็น้นำกันละเหือยไปเบิดแล้วเนาะแต่สีฮ้อนคือเก่าผู้ใดอบอ่นะั้นนี่ขับรถท้ายคลิปอะไรทุกคนซ่วงนี้พี่ลึกหลายอากาศนะ พอนพอนี่มันการินจักอย่างเนาะป็นคาเฟ่ังเนี้สร้างมาอีกแล้วเนาะบ่ะอนห้าเดือนคันเงินหลายแลบวกเกิดเดือนหนึ่งแล้วทุกคนทุมทุมทุม,ทมใส่แล้วก็ทุกอย่างครบแล้วก็สร้างแล้วแล้วเนาะสบายเนาะถ้าเงินหลายเนาะ <c oughs> ถ้าเงิน่หลายคือพอคำแล้วก็จบข้าวอีกป็นหน,นึ่งนี่บ้านสวนนี่ก็เกิดใหม่แล้วนี่ย เงินไหลมันสบายใช่ไหมเนาะเงินไหล เก็มาหนทางนี่จะไม่อยมีรถจักรทุกคนที่แต่เบาคำู้เดียวแล้วรอเด่นๆอยู่นี่เนาะเนี่ยซื้อปักกล้วยบีนี่ยู่นี่ยล้อทายคลิปให้ทุกคนได้เบิงนี่เนาะซื้อปักกล้วยซื้อปักบังข้าหนามหรอฮอบนี่บังน้ำนมสินะปักหนาวเนาะโอ้กะซอยได้หลายเทปอยู่เเนาะถอนเงินมาสามเซนเบิดลตร่อนๆทุกคนเหลือทิศโต้หน่อยเดียวกระจายได้ได้ชูแต่ละบอลบอลละซาวสามสิบสี่ชิม พวมันให้ล่าดอกน,อกน,นะก็ได้แนวมากินแันแล้วได้พันเราสาโทนะของแท่ขายน้ำอ้อยนี่ก็เลยนี่ของแท่อีกนิดก็เลยครับมีแต่ของแท่ของแท่ยูเพนบริเวณเบ้านไทยทางนอนฟาร์มป่าอาส้ง มีแต่อา,อา,อานั่นอานนี่เราสาปปากกันเลยอ๋อเราโทรดิมันหลายแห่งนะคนเช่นเนี่ยเราสาโทรนะได้หมักน้ำนมเ<ม>ออปัจจุกกล้องปกไหมนี่เป็นโอเคไหมเนี้นะทักกล้องปกไมมอากาศเย็นเช่นเนี่ย ต้นไม้ในก็ไปบอยเพราะว่ามีมาเนะี้ยนเนาะทาง่อนหนึ่งกิโลเมตรเมื่อกี้ถามจักจันเพื่อนทุกคนจักจันโลหนึ่งแสนแปดเป็นไงเล,เลี๋ยวยาม,มีไข่แน่นอะนเวลาปิ้งเวลาขวาก็จะมีไข่กินพอได้ายเข้าอย่น้นแนละ้วไข่จักจัน เขตขวทางงอนในปัจจุบันนี้กรมกระทันนี่ก็รับ50ปีคนลเทาขึ้นไปใหญ่แห่ง ไปจะกินเหล้าสาโทมาเนียทุกคนเดี๋ยวเขียนทางงอนนะลายอิรีนะ่เนาะค้อมนี้บอกคำกระหากระเจอเอน่ยแหละเหลาสาโททางงอนนะเน,นี่ยหัวทางงอนในปัจจุบันเนี่ยนะกว้างขวางพอสมควรทุกคนเห่าแพ้ก่กระจอดไายล่อยู่ตามเดินเนะี่ยเนาะ ทุกคนแวร่ซ้อมหน่อยหนึ่งชนาะได้มาแล้วเนี่ยเนแพนะแต่ว่าแขกคนกับปลาไหลมาได้เนะาะไม่ค่อยฮิตมาหน่อยทุกคน,นแพร์ทางงอนปัจจุบันเนี่ยแขกคนกับปลาไหลมาได้ตามทุกคนได้เห็นนี่แ,ลแหละสไลด์เป็นเฮือแลนด์สางกูการ,รตามลำน้ำแล้วเนาะ ได้มีลำสองลำลำสี่พันโดนบนจังหน้อยพูดนี่บ้านทาสว่าง เลือขวนอ่ไปเบิร์นคําทุกคนองเฮียนตำรวจวเนาะเดี้ยวซ้ายจะไปทางงอนไปสู่ตลาดทางงอนเลี้ยวซ้ายเนาะตอนนี้เวลาสามองงยังสาวนาทีอากาศฟ้าเปียงๆอยู่เนาะ ทางงอนถ้าเลี้ยวขวาจะไปสู้นาซ้ายเนาะไปบ้านไทยทางงอนอบ้านนาซ้ายไปไอียีน่นาคุ้นน้อยสุดไปซื้อกับทางงอนคือเกา่าทางงอนในปัจจุบันนี้โอ้เดินไหลทั้งหทางซีเลนห้าเลนเนาะไปกับนี่ยังแม่น 6เลนสี่เลนใหญ่สองเลนน้อยตามทุกคเดนเลยกว้งขวาง,งนะของแท้ทางงอนในปัจจุบันนี้ทางงอนในช่วงเดือนสี่ปีสองพั 4, นสิบสี่ก่อนผุปีใหม่ คำแม่รากาคำภูงงคำาดืนี้บาทนึงกสหกล้านต่ายทุกคนสองหกลา้านสองเจ็ดล้านมันเปนง่ายราคาะบอกคําคำกับมีบาทเดียวนี่นเนาะขายจินได้มาแล้วซะพวกนี้ือว่าหาเญญญางินเนี่นนโยโซนนี้เนาอฟซีกับบกไ้บกไ้เบิรงไปไะดนเนาะ่วงนี้ ซองน้อยเลยเพิ่มว่อยากเบิ่งเบิ่งซองใหญ่เอฟซีก็ได้อ่ะเดี๋ยวเวากินน้ำปัน่นห่าน้องทรายกันทุกคนเนาะเดี๋ยวพ่อกันใหม่นะ,ะที่นี่ทางงอนทางงอนแดดงามฮะแวะกินน้ำปั่นกัน,นทุกคนอทุกคนเนาะหลังจากแวะห่าน,น้องเพื่ออะไรมากินนี่ เดินทางต่อเร้ยวซ้ายจะไปสู่เขตท่าสมมอทุกคนไอพงงานหัวอาหารซีพีเพืเลยเนาะจะไปซื้อจะเข้าเวียงจัน,นเขตบ้านนาทาง,งอนน่ตัวนี้จะมีคลินิกบวกแก้วครบวงจรเขตบ้านนูนบอัอแก้วเมืองไซทานีทุกคน เติดยรวมๆองหเขามาทางงอนแหละโดยรวมๆก็ได้เส้นทางดีทุกคนแต่ผมมีเส้นจราจรล้วก็ขี้เนื่ออยู่ขี่ดินขี้ดินซ้ายอยู่ตามแคมทางนี่ก็หลาแน่ขี้มาไว้เบรกนี่ก็ชิบออยู่ปันเดเนาะก็ชิไปเรื่อยๆไหลเรื่อยๆเลยเนาะ างานงในปัจจุบันนะพอนจะเลือหไหลเลยนะแต่กี้พ่นวาได้ข่ามบักนะข้ามบักบุญเงินกนแล้วมาสร้างขัวไปมักกระสดวกแน่สร้างขัวเพื่ออย่างเพื่อเชื่อมต่อเส้นทางเล็กซิปเลยเนาะเชื่นะอมต่อไปบ้านเกินเชื่อมต่อไปค่อยโค้งดานแตกไปทาลาดพุนนะ่นะเนาะก็ห้านบันเทิงเนาะเลดเก้าหนึ่งเก้าเก้านี่ห้านบันเทิงประจำเขตนี้ การเลี้งจันทร์ตอนนี้39องศาทุกคน38 39ากองศาถือว่าฮอนพอสมควรเนะช่วงต้นเดือนสี่ก็ยังฮอนปาน,นี่ละช่ว,วงหน้าจะฮอนปันไดทุกคนอ้สุดๆคามฮอนบ,าบา่าบ่าพ้นแล้วเนาะ คนไม่ขายบักโมบักเอยบรรยากาศดีเส้น,าน,น,นาทางขีดบรรณาทงงอนเลเด,ด้วย จับรถจับกล้องมือหนึ่งใช่ไหมอ่ะทายมือหนึ่งได้คอยไปเอา,ท,าทุกคนเนาะขนาดขี่ซ่าบอันนี้เสียงรมยังเข้าออได้เนี่คอยเบ่งไปน้ำกันนะฝากานะทุกคนกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะเป็นอกาลังใจงบอกคำาด้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆทุกคนหรือว,ว่าสามารถกดปุ่มสุกดแตง เปกำลังใจแบบพิเศษสนับสนุนการเดินทางให้แกเบาคำคนพอจอยคนนีนะ้มีแผนไปตั้งแข่งอยูุ่กคนว่าจะไปหลวงข้าบางอีกรอบหนึ่งหรือว่าคงสลนนี่แหละเบิ่งตา่างสภาพามเป็นจริงหรือว่าซีดำเนินไปได้พอพอโซนีน่เบาคำกับมีพลรกิจอยู่เวียงจันนะ ทนไปได้ก็สิญยานไปลาไปไทายทุกคนได้เบิกแล้วเบิกไล่หับก่อนช่วงนี้ก็มันลอยก่อขนาดโปรไบทุกคนไล่หับบปมีกนปุ้ยบปรสามารถไปได้นะค <c oughs> ่าที่พักคืนหนึ่งก็ประมาณสองแสนกีบรวมกินอยู่กับสองแสนรวมน้ำมันน้ำมันเนาะค่าสวัสดิ์ละรวมประมาณห้าแสนพุกแสนกีบต่อมือทุกคนออกไปไท้ายคลิปนะต่อหน,นึ่งมือเลย รวมน้ำรวมในน้ำมุกน้ำมันทีพันชิดเปล่าพอสมควรเนาะหกแสนกีบอะไรเป็นหนึ่งพันบาทเลยเน 30, ี่ยสามสิบสี่สิบดอลลาร์เนาะต่อหน,นึ่งมือกาใใรใช้จ่ายเขตหนองเสือเอเส่อมนะครับที่เป็นอาคารของทหารเนาะกับซ้ายก็ยกจะเป็นยอดจานทพระคะทหารทางด้านในเนาะหนองเสื่อม อ่ะประมาณนี้ทุกคนเนาะเดี๋ยวบอคำก่อเดินทางกลับบ้านก่อนตอนนี้กับบุ๋มยังแห่ทายแล้วนะอากาศก็บฮอนเนาะเดี๋ยวพอกนัหมาในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้กขอกอกาวเข้ามาอขอความใจน่ทุกคนเดี๋ยวบอคำจะพาไปทายใส่ไปเบิ้งใส่กับทิดตามน้องกันเนาะส่ปีไม่แล้วนะมันคืกบบอกับบุดไปเสดอกเบิ้งตัวจริงทุกคน๋ยวจึงวากันเนาะไป ทีนี่หนองเสียมนะบ๊ายบาย